They call me meow.
ความเดิมตอนที่แล้ว เมื่อสุลต่านฆ่าคนไปจำนวนมาก เซฟูซาเดจึงอาสาเข้ามาแก้สถานการณ์โดยการเล่านิทาน เพื่อยืดเวลาถูกประหารไปได้หนึ่งคืน เรื่องราวที่เซฟูซาเดเล่ากำลังเข้มข้น เมื่อเซฟูซาเดเดินทางเข้าป่าเพียงลำพัง เพื่อตามหา ยู เอฟ โอ และไปเจอกับผีเข้า เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้น มาชมกันเลยค่ะ เช้าวันใหม่วันที่สองของการถวายตัวเป็นชายา เซฟูซาเดทั้งครุ่นคิดและเคร่งเครียด หาวิธีต่อชีวิตตัวเองไปอีกวัน
หอมกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าละหอยไหวหน้าหัว
เซฟูซาเด
อาจจะอุ้ยตกใจหมดเลยท่านเซเลียมาทำอะไร
ฮึข้าสิต้องถามว่าเจ้าน่ะกำลังทำอะไร แค่เนี้ยทำไมต้องตกใจด้วยฮะ
ค่ะ
ฮะบอกมา
ค่ะข้าร้องเพลงห่อหมกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าละหอยไหวหน้าหัวข้ากับรถฝึกยางหัวแหกว่างแข่งหัว
อ่ะ เออข้ากับรถสึกอยากอ้วกแหกลงตัวเฮ้ยพอ นี่คืนเนี้ยเจ้ารีบๆเล่านิทานบ้าบออะไรของเจ้าให้จบเลยนะแล้วข้าเนี่ยจะได้ฆ่าเจ้าตามที่ตกลงกันไว้สักที
อืมได้
เซฟูซาเดตกปากรับคำสุลต่านเซาเรียอย่างไม่เต็มใจนัก พลางก็ครุ่นคิดไปว่า
อยากกินโรตี ลูกข้าวันนี้ขอให้ลูกปลอดภัยนะพ่อเชื่อในตัวลูกท่านพ่อข้าถูกหวยสิบสองล้านไม่จริง เอ้าเมื่อกี้ไหนบอกเชื่อในตัวข้าไง โอ้ยไปเข้าเฝ้าสุลต่านเถอะไปหมา ข้าลองเล่นเฉยๆท่านพ่อ อะข้าจะช่วยชีวิตคนทั้งเมืองไว้เองท่านพ่อไม่ต้องห่วงนะ อาเซเด เรียกไม่ถูกสักทีข้าไปแล้ว
ฮึเจ้ามาได้แล้วเหรอไหนเล่าเรื่องต่อจากเมื่อคืนให้จบๆสิฮะ
เขาก่อนเล่าถึงไหน
เล่าถึงผี
อ๋อก็ข้าเข้าตะคุบตัวผีใช่ไหมล่ะพอถามว่าเป็นผีอะไรมันก็ค่อยๆหันมาช้าๆแล้วก็ตอบว่า
ตอบว่าอะไร
ผีทะเล วายอิตาบลา
เฮ้ยนี่ข้าเพื่อนเล่นเจ้าหรือไงนั่งรอมาทั้งคืนเนี่ยเพื่อให้เจ้าเล่นมุกเนี่ยนะ
ไม่มุกผีทะเลจริงๆผีปลาฉลามหัวค้อนเดินทางมาจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียน
แล้วมันมาทำไมอ่ะ
สมหลามบอกว่า
ฮะชื่ออะไรนะ
สมหลามถามแล้วชื่อสมหลามสมหลามบอกว่าเขาออกเดินทางมาแสนไกลเพื่อตามหา ยู เอฟ โอ ตามข่าวลือแล้วจะได้ไปสู่สุคติสักที น่าสงสารนะท่านตายไปแล้วทั้งทียังไม่ยอมไปผุดไปเกิดเพราะอยากเห็น ยู เอฟ โอ ตัวเป็นๆ
อ่ะหือทำไมมันไม่ไปส่องกระจกเอาแหละ
เนี่ยคุยไปคุยมาเอ้าถูกคอกันซะงั้นสมหลามก็เลยเอาลายแทงแล้วก็ภาพถ่ายติด ยู เอฟ โอ ในอดีตมาฝากข้าด้วย
เออเออเออแล้วไงต่อ
เราออกเดินทางกันไปทั้งปีนเขาข้ามแม่น้ำสู้กับสัตว์ป่าจนในที่สุด
ในที่สุด
ในที่สุดข้าก็พบร่องรอยบางอย่าง
ล่องลอยนั้นคือ
รอยลื่น
ฮะลอยลื่น
ใช่รอยลื่น
ลอยลื่นลอยลื่นคืออะไรอ่ะ
ฮะทำไมรู้จักรอยลื่นหรอถ้าไหลกับพื้นดินแดนห้างผากไง ท่านคิดดูสิในป่าลึกแบบนี้กลับมีรอยลื่นขนาดใหญ่เกิดขึ้นจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากจานบิน ยู เอฟ โอ ที่น่าจะตกลงมาแล้วถลายไปกับพื้นดินแดนแห้งผากใช่ไหมล่ะ
เออฉลาดดีว่ะวิเคราะห์ดีวิเคราะห์ดีเออแล้วไงต่อ
ข้ากับสมหลามก็เลยเดินตามรอยลื่นเพื่อไปดูว่าสิ้นสุดตรงไหน เราค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดินไปจนสุดทางในที่สุดก็พบ
พบ
พบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวฮะ
อ้าว
วันนี้ข้าเหนื่อยแล้วขอตัวไปพักก่อนนะ
เฮ้ยเอาอย่างนี้เลยเหรอวันเนี้ยข้าไม่ยอมหรอกนะข้าเนี่ยจะประหารเจ้าให้ได้
เอาสิท่านไม่อยากรู้เหรอว่าข้าเจออะไรโอกาสมีแค่ครั้งเดียวนะ
เออเออเออปะโถเอ้ยได้งั้นพรุ่งนี้มาเล่าต่อด้วยนะ
และแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันสำหรับชีวิตที่อยู่รอดของเซฟูซาเดว่าแต่ชีวิตก่อนหน้านี้ของเซฟูซาเดช่าง adventure ยิ่งนักมิตรสหายของเขาและตัวเขาไปเจออะไรมากันแน่นะโปรดติดตามพันหนึ่งโรตีตอนต่อไปในสัปดาห์หน้ากันด้วยนะคะ